สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 283 นะครับ EP ที่ 283 นะครับ มีพระเก่าๆพระสะสมนะครับพี่มานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่ 1 เลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับ ลงรักปิดทองนะครับพี่ เนื้อนวลนวลเก่าๆมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ อุดมสมพรนะครับ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 นะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ คุกลักปิดทองนะครับพี่ หลังแบบนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับ สมเด็จไกเซอร์นะครับพี่ เนื้อนวลนวลเก่าๆมันๆเลยนะครับ หลังช้างนะครับพี่ ต่อไปรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เก่าๆมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับ พระพุทธชินราชหล่อโบราณนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับใต้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรนะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับพระกิ่งหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับพระนางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ เนื้อดินนะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับพระนางพญาเคลือบแฉลกนะครับพี่ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับ เต่าหลวงพ่อหลิวนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ นางพญาพิมพ์อกนูนนะครับพี่ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับ พระปางลีลาเม็ดขนุนนะครับ เนื้อดินนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ องค์พระล่ำๆเลยนะครับ เก่าสวยนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับ สมเด็จปกโพนะครับ หลังยันนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับ สมเด็จเก่าลงรักปิดทองนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละ300 บาทนะครับรายการที่22นะครับ สมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ เนื้อนวลๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่23นะครับ รายการที่23นะครับ พระขุนแผนหน้าค่ายนะครับ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับพี่ เนื้อดินนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆฉ่ำๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่24นะครับ รายการที่24นะครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ หูติ่งนะครับพี่ เนื้อนวลๆเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่25นะครับ รายการที่25นะครับ พระปิดตาไม้แกะเก่านะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่26นะครับ รายการที่26นะครับพระคงลำพูนนะครับ คงลำพูนเนื้อดินนะครับพี่ เลี่ยมกรอบนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ รายการที่ 27 นะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งตอกโค้ด1415นะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 28 รายการสุดท้ายนะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับ ชุบนิกเกิลนะครับพี่ หลังวจนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบหรือถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ